สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง จี อาร์ in Love วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ด
เขาล้มเพื่อ ถ้าเขาล้มต้องมีคนรับอ่ะ
เราพาไปดูสตอรี่วันนี้ของริชชี่กันนะคะ
ฉันว่า
ซึ่งวันนี้สาวริชชี่เข้ากองสิเน่หาส่าหรี ซึ่งมีพี่อิวมาคอยดูแลค่ะ สาวริชชี่ขอเติมพลังนิดนึงนะคะ วันนี้ในกองสิเน่หาส่าหรีนักแสดงหลักมากันเยอะเลยนะคะ เมื่อสาวริชชี่แอบถ่ายเพื่อนๆพี่ๆในกองจึงโดนแอบถ่ายคืนเช่นกันค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ กำลังแชทหาใครอยู่คะ สาวริชชี่ลุคนี้สวยสง่ามากเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามละครสิเน่หาส่าหรีด้วยนะคะ น่าจะออกอากาศในปีหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ